สุกสบายดีแบบที่มาหอดแล้วนพี่น้องนาะคุ้มสมบัติห,หรือว่าคุ้มสับน้พนพลิงนองกับสพาพี่พลน่องเดินเลาะเบิ้งงานาล้วก็ไิเลาะเบิ่งคุ้มสมบัติไปพี่น้องไปเลยพยี่น้องมาเบิ่งวิธีสูตรค้นเขาน่านะพี่พ้องน่อของเส้าวล้าเฮาอยู่ระมาณนีเป็นอาคาานเี้อุ งูท่าฉาคุ้มเช่าหน้าจิงหักผ้าและขวนตาปะพเขอจอดวางคุ้มตาพมไม่เบนไปใว่ก็ไม่น้าทัดพนิษณนาไทยตัดฟกชิ้นไายละอยเกลือกเดือดอเจเกตคุณมม่เลี้วงชิ้นเบกออกมาถึงที่ฮัไไปเดลากุ้มูาต้งจิงมาดูคุ้มที่ห่อผ้า มีชากรเทียนคนนี้นะเด็กคนหน้าไอเห็ดต้อติเอกอันง้อขัดพ้องฟองกับห้องจุดแสงทองเพื่อข่อยแงถึงเึีแเพื่อไม่ใช่ก็ไหวไร้วันใจจะไปตัวไหวันของใช้ที่ตุ่มทำอุ้มตุกแดงถักของแดงเป็นไปควงมฉันไปลูกออกห้าันที่ัเอาตบเมื่อกี้ที่เขาดีวไปเสียกาไปตะวันไร้เดียดอดผาดเดียวรากควาดำพักที่ตุ่มจะพุคนที่ตได้ห้ากา ก็คิดถูกจะปุ๊บยืนเลยนะฮะไปไปนอให้ให้แหกอันอันลหลุกพ่านจนโคกโคก้ยเขาพิธีสูตรค้นเขาด้วยพี่น้องนอคลองเงินเผาผู้ไทยนี่แหละเดินสามแต่ว่าเผินมะเห็ดเอออกสี่คำอยู่คุ้มสมบัติเมาพี่น้องเนาอมาเข้าสีมะลมุ่งมาแรงนี่แหละ มาลงดนตรีโอ้มีรถแหย่อย่างดีพี่พน้องมากถือกา้าวคยอยๆคือกินแข็งถือกาถือกา,กาดินแข็งเพื่อหักไม้ ไทยกวดไวหลเอาวันไลยกวดไวไลายวัน่ใจกันไปทั่วให้วันก่ใจในุ้่มพระโอ่งตุ๊กแกฮะออกแกงเป็นไปพ่อมกันไปลูกออกขาตกมากี่หมีกปเลีวไเชียเรี่ยงที่ไปทางไหวแล้วรถแท้พี่น้องรถแท่เลยแห่ยังเนี้เขาจริงเลยไ้ต้นํำหุ่นหนาลหุ่นหลังไปบ้าต่ภาษาไทยนอกดงปอกในดงกลางดำหรือหนาแต่จริงเลยไ้ต้นพีน้องไยางก็เฮาบอกโกงแล้วโกชิช่วงไปฮี่ลูกพรย ก็กะแพงกระแพงเลยเป็นคุ้มสมบัติเลยพี่น่อยรก้อไรดกจ้าบปลมันมากี่เดือนกันดอกละกินาบุมสมบัติออ้อคอบไปว่อครอบเนาะ้อ้นือบเกวขอเสห้ซื้อขาินก้อนยิ้มกาดกินกูแล้วขันลอกวหาไถไว้อ สองหมื่สองมื uh ่นส mm ี hmm> ่มืสองมื่นเาอารย์อจยู่ข้างในเป็นภูสวรัค์เอาัวไหนเอาลเนี่ยเอาไเ่ยเอาเนี่ยจะบอกค้ด็ได้ใเจ้ายวดพนเจ้าพหนเงกวือเนล่ลุ่มไวเนี่ยคือคุ้มสมบัติพี่น้องจะเป็นคุ้มข้างในนี่เอาสมบัติมาพี่น้องนี่มันจะเป็นโคลงไปข้างใน คุ้มสมบัติเยอะคนเหนอยนั่นต่แล้วก็ะสุนขวนเขาพี่น้องเนาะเฮาก็รอเบิ่งคุ้มสมบัติเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสีเขาพิทายให้เบิ่งเดี๋ยวคันรถมาสักก่อนสีเบิร์พาพี่น้องรอตลาดสักก่อนจะงมาแวะเออคุ้มสมบัติ พี่น้องนนเนาะจะมาแล้รว่บังคุมสุบารนเป็นแนวไหนขุมทรัพเคยโาคขุ Pent มทรัพย์พี่น้องเนาะมาพี่น้องปืนคนละพี่น้องกับซิมี่หมลั

ตลาดก็อย oh. like oh. like şey ู่ประมาณนี้น้องเบ่งตลาดเราบ่อะน้องเราบ่งตลาดตอ้โเราสเลเดอร์โอ้ปีงไกรลาดบ้าหนิเอปีงไก่ลาดบอกเอาอยู่เอาคามันเห็นเลยค้ามันเออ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 เอานี่ยละฮะบ้าเอาตัวนี้แน่น่ตัวป้งแล้วนี่ บอกบออเอาเอาปิงเดียวอาปิงเดียวอเอาปิงคานหน่พี่น้องเพาปิงไก่ลาดพี่น้องแล้วเราคอยรอบมาเอาด้วยคอสนเราเราี่คอยสันเลยเด้ค่ะเต้ดีก็ได้เพราะสื่อเอาหายโลดประมาณนีเลยพี่น้องนอกะอ้ยต้องล้อพี่น้องรอบนตลาดตอนฮะโอ้ยจ้าซื้อที่เจ้าห้อที

กำลังตากำลังสีดไทยเนาะไม่อย่างไรเผื่อแม่ซื้อตามบักหุงซะก่อนนะพี่แหละเนาะพี่น้องคุ้มสมบัติขยุบประมาณนี้เนาะพี่น้องความประวัติเป็นไปมากค่ะคือแบบที่ว่าขังตะกอนพันเดศีได้สั่งธาตุพนมเนาะพระธาตุพนมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อก็เลยว่าแกสมบัติสิเอาไปสั่งน้ำยู่ท่งผนังาตุพนมไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเพราะว่อยังได้ลบพบขึ้นมาเพรออัญชล์เพิ่งสั่งแล้วก่อน กัปมหันีเปิดใส่เกียนมาเนาะพี่น้องสมบัติอุ้ยหลายเป็นเงินทองเป็นยังอุ้ยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมหอดคุ้มสมบัติปึ๊บมหอดมองนี่แหละเกียนเพ่เรียกว่าทาสมเกียนเขาเสีเอากลับกับไปนี่กันมันหนักสมบัติเลยสิฟังไว้นี่ว่าจันเนะพี่น้องนะเพื่อจะฟังไว้ในสมบัติในในคุ้มนี่แหละคุ้มตัวนี้ต้องเห็นนี่พี่น้องนี่ตัวคุ้มนี่แล้วบัี้เพิ่งเลยถามว่าไผแน่สีฝ้าทาอยู่นี้ประจันอยู่ในคุ้มนี่มีลายลายข้นซีบเศร้าขนเพล่ะเมื้อเพิ่อคืน ตัดข้อเลยพี่น้องไอ้ทิมลูกนี้เลยบ้านนี้ทิมลูกนด้คุ้มนี่แหละนะพี่น้องน้องก็เลยกลายเป็นคุณสมบัตมิมาเท่าขมือนี่นะพี่น,อน้องเนาะก็ซื้อประมาณนี้นะพี่น,อน้องเนาะคุมสมบัติกับยุประมาณนี้เมื่่ออกนพ่นพนนคนพรพนม,ม,มก็เลยว่าอัมหอดนเย็ยนมันเทพี่น้องสมบัติมันลายนแหละกะมันกระนักมมก็เลยท้าไผสีเผาพี่น,อน้องเนาะเพิ่นเพิอดเผาแล้วเพิ่นกะบอกง่ายๆแทเพิ่นก็ได้ น,นัดขอโโ้อและทิมลู่หันเตาสมบัตจ่นีท่านผู้ใชสีเผาพวกสีบลเฟ้าเมื่อเราพี่น้องนอ,นอยูบะมานนี้ลราพี่น้องนอคพี่น้องเพล่งมหอดวิธีเข้ากับยูบะม่าณน,นี้นะพี่น้องวิธีเข้ากับกำลังตั้งอยู่เบื้องนี้กับมองเข้าล่องบ้านเด็กสุดเหลานรเดยวยางกนองนผูกขดผูกด ประมาณนี้นะพี่น้องน้องก็เลังตั้งเวทีบ่หั่นแล้วโอ้กหเลังตั้งเวทีอยู่เดี๋ยวปุ๊บรถบัสเลยล่ะพี่น้องเลยเวทีเราอยู่ประมาณนั้นเดี๋ยวพามาฝากพี่น้องก็เอาซมิสักคนหนึ่พี่น้องน,อนอ้อประมาณนี้นะพี่น้องนอ้อสูตรขนเขาเผาผู้ไทยคือเห็นมั้ยนะแหละ,ะพี่น้องอก,ก็อยู่ประมาณนั้นะนะพี่น้องน้อ คิดนี้ห็นสรุปไว้ซัมนี่ขอขอบใจแม่นักเอฟซีทุกหมองทุกบอลน,นะพี่น้องเนาะว่าฟังเล่าฟังไทยหรือผู้ที่อยู่กทมแล้วผู้ที่อยู่ต่ตางประเทศนะพี่น้องเนาะคุ้มสบายเปที่กับไกล้ชียร์หลายพีน่น้องเดีย๋ยวมาแลงนอทัพการแสดงอยู่คิดหนีถืรุปไว้ซัมนี่นะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี